ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ FC ผู้ติดตามสมาชิกช่อง คอคอมเซ็นเตอร์ทุกท่านนะครับ EP นี้ก็จะพามาแนะนำการใช้กล่องทดสอบเรือนไมล์นะครับ ถ้าเกิดจะใช้งานกับพวกเรือนไมล์ที่มีระบบ CAN นะครับสำหรับเรือนไมล์ที่ใช้ระบบ CAN เนี่ยเราจะไม่สามารถ ใช้กล่องทดสอบเรือนไมล์เนี่ยป้อนสัญญาณเข้าเรือนไมล์โดยตรงนะ จะต้องมีกล่อง ECU ตัวหนึ่งนะครับ แล้วใช้สัญญาณจากกล่องเรือนไมล์เนี่ยเข้ากล่อง ECU แล้วจากกล่อง ECU เนี่ยค่อยมาเข้าเรือนไมล์นะครับเขาถึงจะสามารถทดสอบได้ แต่มันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงอยู่นะครับ เพราะว่าระบบที่เป็น CAN bus ตัวนี้มันเป็นระบบเฉพาะทางนะครับ ซึ่งผมจะต้องศึกษาต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าเรามีกล่องเรือนไมล์ตัวนี้ไปเนี่ย เราพอที่จะใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างไรได้บ้างกับเรือนไมล์เหล่านี้นะครับ 1นะครับมันใช้ทดสอบน้ำมันได้ 2 ก็คือมันช่วยในการปิดเปิดในการเข้าโหมด self test นะครับเดี๋ยวผมปิดนะครับ ปิดนะ อันนี้ปุ่มแรกก็คือแบต on ปุ่ม 2 ก็คือสวิตช์บิดกุญแจที่เรากดบิดกุญแจครับนะ สมมติว่าเราจะกด self test เนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำกล่องทดสอบเรือนไมล์หรือไม่ได้ทำสวิตช์ขึ้นมาเนี่ยมันจะทดสอบลำบากนะครับ ตัวนี้ผมเปิดแบต on เข้ามาก่อน จากนั้นถ้าเกิดว่าเป็นของตัว All New เนี่ยนะครับ D-Max All New เนี่ย พอเรากดแบต on เข้ามาเนี่ยให้เรากด self test ค้างไว้นะกด trip นะ trip A trip B เนี่ยค้างไว้ก่อน จากนั้นเรากด ing เข้ามา รอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็กด 3 ที นะครับ 3 ทีเนี่ยจะเข้าโหมด self test นะครับ จากนั้นถ้าเราจะทดสอบเข็มความเร็วกับเข็มรอบเนี่ยเราก็กดค้างนะครับ เข็มจะตีขึ้นไปประมาณสักครึ่งเรือนไมล์นะครับอันนี้ก็ถือว่า งานซ่อมทดสอบ เรียบร้อย งานซ่อมเรือนไมล์ก็เรียบร้อย นะครับ มันจะช่วยในการสะดวกก็คืออย่างน้อยเรามีเนี่ยมันจะสะดวกก็คือ ช่วยในการปิดเปิดได้สะดวกนะครับ แล้วก็กล่องก็สวยงามนะ ครับ แต่ถ้าเป็นพวก Vigo D-Max Fortuner ที่เป็นระบบอนาล็อกรุ่นเดิมนะครับ ที่เป็นสัญญาณเร็วรอบเข้าเรือนไมล์เลยเนี่ย นะครับ จะทดสอบได้แน่นอนนะครับ แต่ต้องเป็นเรือนไมล์ปกตินะ ถ้าเรือนไมล์เสียจะทดสอบไม่ได้นะ เพราะตัวนี้เราเรียกว่าเครื่องทดสอบเรือนไมล์ในสภาวะปกติ ไม่ใช่เครื่องหาตัวเสียนะ แต่เป็นเครื่องที่ประเมินว่า อะไรทำงานปกติหรือไม่ทำงานนะครับ ประมาณนั้น นะครับเดี๋ยวผมปิดนะครับ ผมปิดนะ จากนั้นผมเปิด นะครับ น้ำมันตีครึ่งถังเห็นไหมครับ อย่างน้อยเราใช้ทดสอบน้ำมันได้เลื่อนน้ำมันขึ้นนะครับ น้ำมันก็จะค่อยๆขึ้น ขึ้นแล้วเห็นไหมครับ ขึ้นแล้ว อันนี้เราก็ทดสอบการทำงานของ CPU ได้ว่า CPU ทำงานได้สมบูรณ์นะครับเนี่ยผมเลื่อนเต็มสุดแล้วนะ น้ำมันก็เต็มเห็นไหมครับแต่อุณหภูมินี่เป็นสัญญาณ CAN นะ หรืออาจจะไม่ใช่ CAN ก็ได้แต่ผมไม่รู้จัก pin out นะครับสำหรับ การทดสอบ All New เนี่ยนะครับท่านก็จะต้องศึกษาเรื่องของ pin out นะครับเขาน่าจะมีตำราขายกันนะครับในอินเทอร์เน็ตนี่แหละนะครับส่วนของเราก็จะเป็นคอร์สในการฝึกซ่อมทีละขั้นตอนแบบสดนะครับ พาหาตัวเสียแบบสดนะครับขั้นตอนการซ่อม All New ตัวเนี้ยนะครับผมก็ทำขึ้นมา 8 EP เลยนะครับก็ลองไปติดตามรับชมดูนะครับในคอร์สหลังบ้านนะครับประมาณนั้น ลดน้ำมันนะครับน้ำมันก็จะลงนะครับ ลดน้ำมัน น้ำมันก็จะลงแล้วเห็นไหมนะครับ เขาค่อยๆลง แต่ว่าตอนที่เราใช้งานน้ำมันจะไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงเร็วขนาดนี้นะครับน้ำมันจะค่อยๆขึ้นนะครับ ขึ้นลงเป็นขีด ลงสุดทางได้ไหมนะครับ กดทิป A ทิป B ได้นะครับทิป A ทิป B ได้มีเสียงนะครับตัวนี้นะ โอเคประมาณนั้นนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีครับ